จุดที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือช่องเย็นนะครับ ซึ่งอยู่ในอุทยานแห่งชาติแม่วง สำหรับเพื่อนๆหรือใครที่ ยังไม่เคยมาก็มาสัมผัสอากาศหนาวก็รู้สึกได้ถึงความเย็น ตอนนี้เขามีจุดกางเต็นท์บริการนักท่องเที่ยวครับ ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็ต้องจองก่อนเพราะคนจะเยอะมาก ก็มีทยอยกลับไปบ้างเข้ามาบ้าง ช่องเย็นครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝันตอนนี้ผมมาจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งระหว่าง ทางไป ช่องเย็นนะครับอันนี้คือ โมโกจูน้อยครับจะเป็นจุดชมวิวระหว่างทางไปช่องเย็นนะครับ <laughs> ขึ้นมาก็จะเป็นจุดชมวิว ก็สวยงามอยู่ อากาศเย็นเห็นได้ชัด ก็มีนักท่องเที่ยวคนสองคน เขาก็มารถอีกคันหนึ่งของเขา ก็มา เส้นทางท่องเที่ยวเดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นต้องในเมือง มีเพื่อนเดินทางร่วมด้วย เยอะแยะ อยู่จุดนี้ก็ค่อนข้างสวยงามอยู่เหมือนกัน ก็เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่ง ที่นักท่องเที่ยวมาแล้วก็ไม่ควร พลาด ตรงนั้นก็เป็นยอดเขาเขาไม่ทำทางเดินขึ้นผมก็ไม่ขึ้น ทางก็คดโค้งตามสภาพ ตอนเข้ามาก็มีร่องรอยของช้าง ป่ากินกล้วยไม้เขาคงเดินตามถนนนี่แหละครับ รอยใหม่ๆอยู่รอยเยี่ยวยังไม่แห้งขี้ก็ยังเปียก พอมาเจอเจ้าหน้าที่ ก็อุ่นใจหน่อยหนึ่งเขาบอกว่า ถ้าช้างยังเดินอยู่เขาไม่ปล่อยให้คนขึ้นมาแน่ ที่เขาปล่อยนักท่องเที่ยวขึ้นมาก็ช้าง เดินลงไปหนีไปหมดแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งช้างจะเดินกลางคืนครับ แล้วก็เวลาหลังหกโมงเขาไม่ให้คนสัญจรด้วยถ้าพักข้างบนก็คือข้างบนไปเลย อันนี้ผมจะให้ชม ความสวยงามของ ธรรมชาติ ดูไปด้วยกันครับ แต่นี้ก็คือ โมโก โกจูน้อยครับ เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่ง ก็ ให้ดูว่า วิวสวยงามขนาดไหนอันนี้เขาก็ทำให้คนมา ชักภาพถ่ายรูป จุดชมวิวครับ ระหว่างทาง เติมเต็ม เดินดำ กำกึก ก็จะให้ดู มูโกจูน้อย ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ จะอยู่ที่อุทยานแห่งชาติแม่วง หนึ่งวันครับเห็นนกบินผ่าน มันก็สวยงามอยู่เหมือนกัน ภูเขา ข้างล่างมีน้ำตกแน่เพราะได้ยินเสียงน้ำตก น้ำก็คงจะมีตลอดทั้งปี ส่วนเทือกเขาที่เห็นที่ไกลโน้นน่าจะเป็น ที่ผมไปปีนภูสวรรค์ ถ้าที่ดู ที่เห็นทางขาวๆนั้น ไม่ใช่ถนนหรือว่าเป็นที่เขาทำไรครับมันเป็นทางสไลด์ของดินน้ำหน้าฝนเลย ก็มันเป็นทางล่อง ดินสไลด์ล่องน้ำ อันนี้ก็คือจุดชมวิวโมโกจูน้อยครับระหว่างทาง ไปช่องเย็นครับ เพื่อนๆที่เข้ามาก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือควายที่นำทาง